ครับก็พบกับผมอีกนะครับผมนะจากร้าน Numusic เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมนะวันนี้นะผมก็จะเป็น iPlug นะครับผมนะของ JOYO นะครับผมนะจะเป็น แอมป์ปลั๊กอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะที่แบบว่ามีชื่อเสียงอยู่นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะก็สามารถใช้ซ้อมกีตาร์ได้นะครับผมนะมี volume มีโทนมี gain นะสามารถปรับเสียงแตกได้นะครับผมนะ นี่ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดด้านนี้นะครับผมนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะสามารถลิงก์เข้าแอป GarageBand ได้ด้วยนะครับผมนะจะบอกสำหรับ iOS นะครับผมนะ นี่ก็จะลิงก์ด้านนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถต่อสายลิงก์เข้า iPad ได้เลยนะครับผมนะ นี่แล้วก็ตัวนี้เสียบหูฟังนะครับหรือจะเสียบลำโพงก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูเสียบแจ็คกีตาร์นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะเหมาะสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับเป็น switch mode นะครับผมนะก็คือสวิตช์ถ้าตัวนี้ก็จะใช้เอฟเฟกผ่าน iPad GarageBand นะครับผมนะหรือถ้าเลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกจากตัวเครื่องนะครับผมนะจากตัว iPlug ตัวนี้นะครับผมนะ ก็เจ้า iPlug ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ iPlug ดีๆนะครับไว้ใช้กันนะครับผมนะก็เชิญมาที่ร้านเราได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไปด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ